ใครใส่แอดด้า
กล้องไม่เป็นไรเลยหรือ
ไม่ทายปันดัน รถรถเหรอ พับโชว์ดิ
ได้
เออโชว์แล้ว โชว์ดิ ไม่เป็นรถหรือเปล่า
นี่
อ่า เออ อ่า แข่งใครสู้กันสองคนเนี่ย
ใครพับไวกว่า
ฮะ ไปไปไปช้าไม่เกี่ยวคอยสวย
โอ้โหเชื่อความสวย
<laughs> ไหน
โอ้ไม่สวย
เออ ไหนตัด หืม หืม
ความเนียน ความเนียนอยู่ที่มือ
ไหน
จื้อ จื้อ
โอ้ยเปื่อยแล้วเนี่ย ไหนใครกินเอา โอ้สีได้โอ้เหรอ
อืม
ไม่ได้เลย
โอเคห้องแรก
มันพับ
นะเหลือแค่
ยังไงเนี่ย
นะครับ ด้านบนนะฮะตอนนี้ฉาบ เรียบร้อยแล้ว
พับไม่ได้อ่ะ
เหลือแค่
อืม
ดูว่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ด้านหลังน่าจะพับได้นะด้านหลัง
ฉาบ เชื่อมแล้วเดี๋ยวเราก็จับฉาก แล้วก็วัดมุมด้านบนนะฮะก็เรียบร้อยแล้ว
ข้างหลังโคตรเนียน
ได้เปล่า
ครับผมคลิปนี้ก็ ฝากนี้ครับครับ
ตัน
ปื๊ด
ปาก
ความสวยนี่ ด้านหลังได้ด้านหลังได้
อืม
ด้านหลังเนียนนะด้านหลัง
อืม
ด้านหน้าเนี่ยไม่ได้เลย ทรงไม่ดี
เจ๊ เปิดก้อนเจออะไร
กว่าจะได้ด้านหลัง
เปิดเพี้ยน เช็คเยอะสำหรับเรา
อืม
เยอะไม่ไม่ร่างอะไรเพราะว่าอันเลยจะได้เยอะ เออ เช็คมาให้ดังหน่อย
อืม โอ้โอ้
หน้าพ่อนิดเดียวอุ้ย
อืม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  อืมอืมอืม เฮ้ย เอา
แค่เราอัพคลิปก็ยังไม่เดิน
ไปเอาเอาหนึ่งไป
แข็งจังวะ แข็งสิ
อืม ไหนอบไปยังอบยัง ไหน
ไปหาเปิดแต่กระตู้แต่มาหาเปิดแต่กระตู้
เป็นหรือเปล่า อบมันไม่ใช่รถบ้านนะ
ใช่ เฮ็ด
ไหน ในรถเป็นไงรถในรถรถในรถอ่ะ มีทูเหรอ อ้าวทูทูทูเพื่ออะไร ฮะ
ทูเพื่อของแรง
เอาแรงโอ้โห
เฮ้ยแย่
เอารถในรถในอบรถนี่ปีกไอ้อบนี่ รถอะไร
ไม่มีไม่มี
รถตรงไหนนี่ โอ้ไม่ใช่เลย ไอ้ตันเลยตัน โอ้ตายแล้ว เหรอ นี่รถตัวไหน อืม ใครใครใครพาทำเนี่ย ใครพาทำ
ทำเอง
ฮะ
ทำเอง
เองเหรอ โอ้ แบบนี้ก็รถเนาะ
ไม่ที่โก้งอะลูกอ่ะเฮียเตอร์นะ
อืม
เฮ้บ้านนี้
หัวตักขึ้นไปจานแบบเบอร์ที่โก้ง
เป็นความสุขเล็กน้อยใน เอฟ ซี ของเด็กนะ เอาดัดทับมันเป็นรถเดี๋ยว รถตัวไหนมันมีล้อนี่ล้อมีล้อป่ะ
ไม่มี
ล้อไม่มีอีก รถที่ไหนไม่มีล้อป่ะ โอ้ไม่ใช่เรื่องนี้
เหล็กกองทองก็ดีตัดอะไร
อืม งงเลย
ปันคุณครูสอนเรียนนะคะ
ฮะ
ที่ดูรีบเลยนะ เออมันได้อยู่กับบิดนี้
เนาะ รถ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 ไอ้ ตันไม่เหมือนกันนะ
มันจะมีปีกไม่มีปีกก็ได้
เหรอ
ใช่
มีปีกไม่มีปีกก็ได้
เธอบอกคุยถ่ายคลิปเชียว
อ๋อเหรอ
มีอีกคันนึงนะที่มีปีกใหญ่มาก
ของอบมีปีกเหรอไม่มีปีก
ไม่
ของ
ปีกมันต้องออก
ตันมีปีก เนี่ยตัน
บางคันก็มีปีกบางคันก็ไม่มีปีก
อ้าว
นะคะเนาะมาถึงก็ตกใจ
จะเป็นด้วยเหรอ
ทำ
ในของในของตันมีปีกเหรอเนี่ยมีปีกเหรอ
ปีกมีปีก
โอ้เต็มเต็มถุงเลยโอ้ ครับสิ ตอนนั้นมีปีกช่วยมีปีกอะ
ตัวที่มีปีก มีเหมือนกัน
ว่าไม่มี
เอามีเอามี
เอามี
เอามี
แบบนี้แหละมี
เออมีปีกเหรอ
มีตั้งเยอะเลย
อะไรเลย
นี่ นี่
โอ้
นี่
เออของเล่นใหม่ เอฟ ซี นะ
นี่
เหรอ
คันใหญ่ก็มี
คันใหญ่เลยเหรอ โอ้คันใหญ่ก็มี
ทำอะไร
นี่
เออ
ฮะ
การ
ครับ
ทำอะไร
ทำรถครับ
ฮะ
ทำรถครับ
ทำรถ
ทำรถ ทำรถทำเรือ
เราต้องทำเป็นทุกอย่างนะ
เออ
หลานช่าง
เออ
ต้องทำเป็นทุกอย่าง
โอเคนะครับผมของเล่นใหม่นะครับผู้เห็น อะไรก็ไม่รู้ สวัสดีครับ